สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนิงโพสต์เศร้า วันหนึ่งจะมีค่า หนิง ปณิตา โพสต์บทความเศร้า แฟนคลับแห่ให้กำลังใจ สำหรับนางร้ายตัวแม่ หนิง ปณิตาที่มีข่าวให้ร้อนอยู่ตลอด ล่าสุดได้ออกทริปพาน้องนิรินทร์ลูกสาว กับคุณแม่ปิยมาศร่วมทริปด้วย แต่มีตาดีแอบสังเกตเห็นว่าไร้เงาสามี จินจรินทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ถูกจับตามองอย่างหนัก เกิดเป็นประเด็นข่าวลือต่างๆ นานา ล่าสุด อินสตาแกรมส่วนตัว หนิง ปณิตาได้โพสต์รูปตัวเองกำลังนั่งเปิดอ่านหนังสือ พร้อมแคปชั่นว่า หนังสือมีสิ่งต่างๆ หลากหลายให้ศึกษา ทดลองอ่านดูก่อนที่จะตัดสินใจว่าน่าเบื่อ บางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นประโยชน์ และมองผ่านมันไป วันหนึ่งมันอาจจะมีค่าสำหรับเรา แล้วในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะกับเราที่สุด เหล่าบรรดาแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าว ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการ และแฟนๆ ต่างกดไลค์ใส่สติกเกอร์ รูปหัวใจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ